เหมือนมากอะเขี้ยวหักข้างนะประเด็น สรุปมาไม่ทันเรือไฟครับเขาปล่อยไหลตั้งแต่ประมาณ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้มาช้าไป เอาเป็นว่าเรามาเดินเอาบรรยากาศนะครับเดินตลาดนะครับประมาณนั้น มาช้าเกินก็ว่าเร่งกันแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ไหม
ยังถึงช้าอีกนะเมื่อกี้ ถึงแล้วครับลานพญานาค
ได้ไรยังอ่ะ
โดน
แล้วก็เอาไอ้ 6 ทุ่ม
มาไม่ทันเสียดายเนาะ
มีพลุ มี อะไรด้วย
นี่เราเร่งกันสุดๆแล้วนะเมื่อกี้
รถผมจะตายแล้ว
มาไม่ทัน สรุปเขาปล่อยไหลตั้งแต่6 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ
6 โมงเราเพิ่งอยู่วานอน
เพิ่งอยู่มานอนเนี่ย เป็นไรโอกาสหน้าเราเพิ่งรู้ไง แต่ปีก่อนพี่มาไหลวันจริงไง คนมันเยอะกว่าจะออกกลับไปถึงบ้านได้อะ
วันจริง อาทิตย์หน้า
วันที่17อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่12
2
ใช่อาทิตย์หน้า อันนั้นก็เป็นฝั่งเพื่อนบ้านเรานะครับ
จะไม่ได้มาไหนจะอยู่กรุงเทพแล้ว
บรรยากาศดีมากครับ นั่งกินข้าวริมโขง <laughs> ชิวๆชิวๆ
อร่อยเลย
กับข้าวเยอะจริงครับในงาน วันจริงก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้คือวันธรรมดานะครับแต่มันหยุดยาวเฉยคนเลยเยอะ นี่มีเรือไฟให้ดูอยู่ครับเนี่ย เรือไฟลาดตระเวน
เข้าล่างไหมพี่ไป
โหบรรยากาศดีมาก นั่งกินข้าว อันนี้น่าจะเป็นที่จอดรถนะ เลยจากลานพญานาค ใต้ลานพญานาคก็จะมีเป็นลานค้านะครับตรงนั้นตรงเนี้ย นี่เลย แต่ว่าเขาปิดกันละ มานั่งกินข้าวชิวๆนะครับ ดูฝั่งเพื่อนบ้านเรา
ท่าแขก
ไฟเขาแบบจัดสวยเนาะตึกเขาเนาะ
ใช่
อันนี้คือเขาเรียกคาสิโนเนาะน้องเนาะ
ไม่แน่ใจพี่มาเกาหรือเปล่า ปอยเปตคาสิโนน่าจะอยู่ฝั่งเชียงรายครับก็น่าจะเป็น ทุ่งว่าง
อันนี้คือไฟกระพริบบอกตำแหน่งที่เรือจะผ่านนะเรือไฟ
ฮะ มันไกล
แต่เรามาไม่ทันนะครับอันนี้ เป็นเหมือนเลนอะเลนรถอะเอาง่าย ให้เรือไฟผ่านเฮ้ยน้ำไหลแรงมากเลยนะ น้ำไหลแรงมาก
ขุ่นด้วย
ใช่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็มาดูเรือไฟตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นเรือไฟร้านกับข้าวนะครับ โอเคนั่งกินข้าวกันครับชิวๆมีโคขุนไก่แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ
เรือสำราญ
โอ้โหชิลมากกว่าจะดันกันมาถึงประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ใช่
185 กิโลนะครับจากบ้านผมมา
อย่างนี้200 กว่า
<laughs> นี่เห็นลานพญานาคด้วยนะ เดินเล่นใต้ลานพญานาคครับ โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ย
สบาย
เป็นไงครับเห็นฝั่งนู้นด้วยนะ ลำโพงดังมากอะฝั่งเพื่อนบ้านเรา
ว่าบรรยากาศดีอยู่
เออดีดี นี่เห็นพญานาคด้วยข้างล่างนะ โอ้โห อันนี้คือเวลา5 ทุ่มนะครับคือชาวบ้านชาวช่องเขากลับกันหมดแล้วนะครับ
เราเช่าไว้พี่
เราจะ
ซื้อบัตรด้วย ก็คือ
<laughs> VIP จัดเลย
คนอื่นก็คือกลับบ้านหมดแล้ว
เออ ข้างล่างสวยมากครับ
อ่ะอันนั้นคือพนักงานนะพี่ไม่ใช่คน
เออ
เข้ามา
มีเสียงน้ำด้วยข้างใน
อ๋อมันน่าจะบำบัดน้ำหรือเปล่า
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
โอ้สวยอ่ะโอ้โหกลางคืน
ตอนนี้
โอเคเดินทางกลับแล้วครับ เวลา5 ทุ่มนะตอนนี้โล่งๆเลยอ่ะ ชิงช้าสวรรค์ก็มีครับ ตาพี่จะหลับแล้วเนี่ย ตาจะหลับแล้ว กลับบ้านไหนครับ อ๋อแถวนี้ใช่ไหมครับ มาไหลเรือไฟเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ได้ดูเรือไฟเลย ไปทันไหมครับน่ะ อ๋อไปทันอยู่ใช่ไหมครับ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ